สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง มาเว้ากันต่อครับพี่น้อง เกิดหยังขึ้นเมื่อคืนครับพี่น้อง ไผฮู้แน่ครับ เกิดหยังขึ้นหน้าเวทีเมื่อคืน ไปเบิ่งแล้วก็ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย คือแบบ จักสิว่าจั่งใดอะพี่น้อง บอกบ่ถืกคือกันครับพี่น้อง ทุกคนต้องไปหาเบิ่งเองครับ ต้องฮู้ ต้องไปเบิ่งเองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ มันเป็น คือมันเกิดขึ้นได้ คือมันเกิดขึ้นกับคนอายุ 90 จั่งซี้เนาะพี่น้อง เบิ่งนะครับพี่น้อง อีหล่าเนี่ย 18 ปีนะครับพี่น้อง แต่คนที่มาเบิ่งอีหล่า คนที่ฮักอีหล่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ มีแต่ 50 60 70 80 นี่เนี่ย 90 เนี่ย ล่าสุดนี่ก็คือเมื่อคืนเนี่ยครับพี่น้อง 90 ปีครับพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งอะครับพี่น้อง งึดหลาย เหลือเชื่ออีหลีว่า คนหลายหลายหลายอีหลีเมื่อคืนนะครับพี่น้อง หลายอีหลี ยอมรับว่าเบิ่งแล้วหลายหลายคักครับพี่น้อง ก็มีอย่างหนึ่งว่า คนวัยชราวัย 90 ปีเนี่ยนะ เข้ามาถึงหน้าเวทีได้จั่งใดครับพี่น้อง ขนาดเฮาๆ เนี่ยสิเข้าไปนะ คนหลายแบบนี้ก็ยังยากแล้ว แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ก็คือผมงึดหลายว่า 90 ปีเนี่ยนะ เข้ามาอยู่หน้าเวทีเลยจั่งซี้ โอ้ย มันงึดแฮง งึดอีหลีครับพี่น้อง สะออนคัก สะออนครับ ไอ้วัย 90 นี่เนี่ย โอ้ย มันเบิ่งก็เนี่ย นี่แหละครับ ความฮักความแพงของไอ้คน FC ที่เป็นที่เบิ่งน้องเนี่ย ที่เบิ่งน้องซุมื้อเนี่ย สิว่า FC ก็บ่ได้ มันยายเนี่ยนะครับ ยายอะ ยายที่เบิ่งน้องซุมื้อ ซุมื้อ ซุมื้อ ถึงกับว่าฮักน้องหลาย ยังอยากเบิ่งน้อง ฮู้ว่าน้องมาอยู่มาเล่นอยู่แถวนี้ ถึงกับต่อสู้ชีวิตมา เพื่อสิได้ไปหาเบิ่งอีหล่าหน้าเวทีจั่งซี้พี่น้อง มันเป็นไปได้จั่งใดครับพี่น้อง หน้าเวทีครับ <laughs> บ่น่าเชื่อว่ามันสิเกิดขึ้นได้ บ่น่าเชื่อว่าคันเวทีใหญ่ๆ คนที่ปูเสื่อปูสาดอะหยังอะ หน้าเวทีเนี่ย อันนั้นบ่เป็นหยังครับ เพราะว่ามีคนพามา มีคนพามานำจั่งซี้เนาะ อันนี้นี่เห็นแล้ว เบิ่งแล้ว บ่มีไผพามานะครับ มาคนเดียวแล้วมาอยู่หน้าเวทีแล้วเอาทิปให้อีหล่านี่ครับพี่น้อง มันคือมันสุดยอด สุดยอดอีหลีว่า มันบ่น่าเชื่อแล้วก็บ่เคยเห็นมาก่อนครับ เว้าง่ายๆ เนี่ย ก่อนที่อีหล่าสิมาดังเนี่ย บ่เคยเห็นมาก่อน แต่ตั้งแต่อีหล่าดังเนี่ย 92 เอ้ย 96 เอ้ยเนี่ย 80 เอ้ย 70 เอ้ย 60 เอ้ย จั่งซี้นะพี่น้อง มาหลายคัก มาหาอีหล่าจั่งซี้ คืออีหล่าเป็นหยัง เฮาก็หา ข้อสงสัยบ่เห็นคือกันว่าอีหล่าเนี่ยเป็นจังใดคือคนวัยแบบ วัยอายุหลายๆเนี่ย มาเบิ่งมาชอบอีหล่า คือ แบบมันสุดยอดอะครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีว่าบ่น่าเชื่ออีหลีว่ามันสิเป็นขนาดนี้ว่ามันแบบโอ้ยคือเฮานี่เอ้าแบบผมนี่คือกันเนี่ย ผมก็บ่เคยเบิ่งหมอลำมาก่อนบ่เคยเบิ่งแบบนักร้องแบบว่าจังซี่แต่พออีหล่ามานี่ ผมเบิ่งจนแบบว่า เที่ยงคืนซุมื้อ เนี่ยอีหล่าไลฟ์สดจังซี่ก็กว่าสิเบิ่งสมมุติว่าเบิ่งคลิปอีหล่าไอ้เบิ่งไลฟ์สดเที่ยงคืนสิ ผมก็ เบิ่งคลิปต่ออีก เกือบตีหนึ่งเนี่ยเกือบตีหนึ่งซุมื้อครับพี่น้อง นี่แหละคือความงงว่าเฮาได้จังได๋คือเฮาได้เบิ่งแล้วเฮามีความสุขจังซี่เนาะเฮาได้เบิ่งแล้วเฮาอยากเบิ่งอีกจังซี่ คือได้เบิ่งแล้วก็อยากเบิ่งอีกแล้วก็เบิ่งไปหัวเราะไปยิ้มไปมันมีความสุขครับพี่น้องมันทำเฮ็ดให้เฮานี่มันสบายใจ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบสุคนซุมื้อที่ว่า มันบ่สบายเอ้ยเป็นผุ่นเป็นนี่คือคิดแล้วได้เบิ่งแล้วก็เฮาก็สู้กับที่ว่า เห็นอีหล่าเนี่ยเห็นอีหล่าฮ้องเพลงเนี่ยตั้งแต่เอาที่ว่าลำบากที่ว่าเขาลำบากมานี่เนาะแล้วงวดนี้คนทุกคนที่ไปดูเบิ่งน่ะก็กลายเป็นว่าก็ต้องต่อสู้กันทุกคนครับพี่น้องต่อสู้ชีวิตสู้เพื่อสิให้ ได้แบบว่าได้เบิ่งอีหล่าได้แบบติดตามอีหล่าจังซี่เนาะ มันยอมผมยอมแล้วครับยอมแบบวัย90นี่คนนี้อีหลีไอ้สุดเจือที่ว่านั่นก็นั่นแหละครับพี่น้องก็ขึ้นหน้าเวทีมันบ่เท่าใดนะครับหน้าเวทีใหญ่ มันอันนั้นมัน ใหญ่อยู่แล้ว แต่ไอ้ที่เวทีที่แคบๆเนี่ยที่มีคนหลายๆเนี่ย ยายเล่าลุยมาถึงหน้าเวทีจับขอบหน้าเวทีเลยสิเนาะ เอาติ๊บมาให้อีหล่าเนี่ยแล้วได้ชื่นชมอีหล่าสิ มันก็จะว่าจังใดล่ะมันสุดยอดของคนอีหลีครับคงสุดยอดของยายที่แบบว่าโอ้ ไม่รู้หูว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาจังซี่ยายก็ ตั้งใจสิไปเนาะตั้งใจสู่ตั้งใจสิไปหาอีหล่าให้ได้สิเนาะ สุดท้ายก็ยายก็ได้ ตามที่ต้องการ ได้เฮ็ดที่ต้องการว่าอยากเบิ่งอีหล่าอยาก เบิ่งอีหล่าอยากชื่นชมอีหล่าข้างหน้าเวทีจริงๆต่อพี่น้องสุดท้ายแล้ว มันก็ ทอกับว่ายายน่ะเฮ็ดสำเร็จแล้ว คงสิมีความสุขนะกลับไปเนี่ยคงสิไปเว้าให้คนอื่นฟังว่าโอ้ได้ไปจับมืออีหล่าจังซี่เนาะคือภูมิใจในเจ้าของจังซี่ ผมเชื่อว่าแบบยายเนี่ยคงมีความสุขสุดๆแหละกลับบ้านไปเนี่ย คือไปนอนคิดนอนเบิ่งอยู่เนี่ยยิ้มอยู่นั่นแหละแล้วก็มีความสุขภูมิใจที่ได้จับมืออีหล่าจังซี่เนาะ ผมเชื่อว่าเป็นจังซั่นครับพี่น้องนั่นแหละ อีหล่าเนี่ยบ่แม่นธรรมดาคือเขาว่านะครับพี่น้องเฮ็ดให้คนแบบ คนแน่คิดบ่ออกหาทางบ่ออก ก็สามารถที่แบบว่าได้เบิ่งอีหล่าแล้วได้คิดได้มีความสุขกับการเบิ่งแล้วก็คิดชีวิตตัวเองพลิกผันตัวเองนะครับ จากที่ว่าลำบากลำบนเอาเหมือนกับคนที่แบบว่าขายของสิครับพี่น้องพอได้ว่าอีหลางสิก็คือคนเฮาก็สู้ได้ขายได้ดีใจได้เงินสิมันก็ภูมิใจแล้วก็ส่วนหนึ่งก็พอได้เงินมาแล้วก็ เอาไปให้อีหลางสิครับพี่น้อง มันก็เลยความรู้สึกของเฮานี่ว่าโอ้มันมีความสุข ก็คือแต่ละคนก็เลยกลายว่าต้องเอาซื้อคำว่าอุ๋งอิงอุ๋งอิงเนี่ย ทุกคนเอาไปใส่กันเอาขายที่เอ้ยขายบ้านเอ้ยขาย ให้ขายหน้า แม้แต่ขายของอ่ะ ไอ้คือไอ้เห็นไอ้ ลูกน้ำอ่ะ ที่บอกว่าโอ้ยเป็นเพราะอุ๋งอิงได้ขายของเสร็จเร็วได้ มาหาอีหล่าอุ๋งอิงสิได้มาคุยนำได้มาหนาวิธีสิขายของได้หมดเร็วเพราะไอ้หล่าคำว่าอุ๋งอิงสิอันนี้ก็ FC น้องอยู่แล้วว่าเป็นแม่ฮักน้องอยู่แล้วก็ในความรู้สึกมันก็ความเชื่อ ของเสือของ เขาเนาะของไอ้ FC แต่ละคนที่เชื่อ มาตลอดอ่ะจังใดก็เว้าไปแล้วก็อย่าลืมเด้อครับ มาติดตามแท็กซี่หลงทางให้แน่เด้อครับแท็กซี่หลงทาง Channel มากดไลค์กดแชร์ มาเบิ่งให้แน่ก็สิได้มีรายได้ตอนนี้ก็ยังขาดบ่ทันมีรายได้ตอนนี้จังใดก็คอย มาติดตามให้แน่เด้อครับ เด้อพี่น้องมื้อนี้ผมมีหลายยังหลายครับเว้าหลายและเจ็บคอสวัสดีครับ